Monster Master สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Monster Master by Peat นะครับ วันนี้ก็ชุดอลังการนิดนึงนะ ถือว่าจัดเต็มกับชุดนี้เลยก็คือของ Monster Hunter Creator Model นะ ก็คือเป็นรุ่นที่เป็นไซส์ใหญ่ มันจะมี Creator ที่เป็นกล่อง fig กล่องเล็กที่มาประกอบกันนะที่เราแกะกัน ชุด 6 ตัว อันนั้นก็ Creator เหมือนกัน แต่เป็นตัวเล็ก และคือมี 6 ตัวแล้วก็จะมี
อืม
ชิ้นส่วนมาประกอบได้เป็นตัวใสตัวหนึ่งรวมเป็น 7 ส่วนอันนี้เป็นชุดใหญ่ที่แบบว่าราคาประเมินส่วนใหญ่อยู่ที่ประมาณ 3-4 พันแหละ จะเว้นตัวนี้ ตัวนี้คือตัวอื่นเป็น plastic ตัดทึบ ตัวนี้เป็น soft vinyl คือโครงข้างในมันจะโป่งวันนี้มันจะหนักหน่อยเราชาเดี๋ยวเราจะพาไปดูทุกตัวอีกทีหนึ่ง
อืม
แต่จุดประสงค์วันนี้ไม่ได้มานี่ก่อน เรามีตัวใหม่ที่เข้ามาคือตัวที่แบบว่ารอมานานมากของ Monster Hunter คือเหมือนกับเป็นบอสภาคแรก บอสตัวแรกเลยตัวใหญ่สุด นั่นก็คือ Fatalis ไปแกะกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูชุดนี้แล้วกันในคลิปต่อไป คลิปนี้จะเป็นการแกะ Fatalis นี่กล่องอยู่นี่
นี่
ใหญ่จัด
ใหญ่มาก
อันนี้มีขายทั่วไปนะแต่ว่าราคาก็จะแบบ 9,000 ถึงหมื่นแล้ว ถ้าเกิดตอนนี้หมื่นละ
อ๋อ
เห็นมีขายที่ Universal Studio Japan ด้วย แต่ว่าใครจะไปซื้อแล้วแบกออกมาไม่เข้าใจ
นั่นสิ
นี่โอ้โห
โอ้โห
ดูหน้าดูหน้า มันคือมังกรตัวที่แบบว่า <laughs> เหมือนเขาว่ากันว่ามันเป็นมังกรที่แบบล้าง เหมือนกับมีอารยธรรมหนึ่งอะที่แบบว่าใช้มังกรเป็นแบบเครื่องมือในการแบบทำโน่นทำนี่อะไรเงี้ย แล้วเหมือนพวกมังกรนะไม่ยอม
อืม
Fatalis อะเป็นตัวนำที่เข้าไปตีเมืองนั้นจนพัง
อืม
และฉากสุดท้ายที่เราสู้ก็คือต้องสู้กับ Fatalis ภาค World อะตอนที่เป็น Iceborne อะสุดท้ายแล้วอะมันเอา Fatalis ครับ แล้วจำได้ว่าสู้อะเล่นกับพวกอ่องก็คือสนุกมาก เราเอาออกมาก่อนดีกว่า มันต้องเปิดข้าง
พัตเตอร์หายนะคะก็เลยต้องใช้
เปิดข้างนี่ นี่เห็นไหมกล่องมันจะเยิ้มๆนิดหนึ่งโฟมมันละลายแล้วมั้งนี่เห็นไหม
อุดเหล็ก อ๋อ
คืออันนี้คือตัวใหญ่สุด เท่าที่เคยออกมาแล้วนะของมันฮัน นี่ฉลองครบรอบ 15 ปี นี่มีสัญลักษณ์อยู่ 15 ปี Anniversary เป็นเจ้ามังกรยักษ์ เจ้าเกตของตัวนี้คือแบบ เป็นมังกร ขั้นระดับโบราณอ่ะ เป็นบอส แต่หลักๆแล้วคือมันคือปกติ hunter อ่ะคือสู้กับมอน แล้วก็ ฆ่ามอนแล้วก็เอาชิ้นส่วนมอนมา
อ่า
ประกอบเป็นชุดใช่ป่ะ เขาว่ากันว่าไอ้ตัวเนี้ยก็ฆ่าคนฆ่า hunter อีกทีหนึ่ง
อืม
แล้วก็เอาอาวุธ hunter มาประกอบเป็นเหมือนเกราะตัวเอง เหมือนมาเผารวมกับเกราะตัวเอง โหใหญ่อยู่นะเนี่ย
โอ้
คือต้องมาจำได้ว่ามันต้องมาประกอบแหละมันไม่ใช่ว่ามาแบบ ครั้งเดียวเลย เพราะว่ามันสุดท้ายแล้วมันต้องกาง ตัวปีกมัน นะ อ๋อดึงมาครั้งเดียวเลย
อ่า
น่าจะเป็นด้านหน้าอยู่นู้น ตอนแรกนึกว่าต้องประกอบปีก ชื่อ ได้ยินเสียงเด็กร้องไหมไม่เป็นไรหลานร้อง
วางได้ไหมคะ
ชื่อ โอเค อ๋อแบบ มาไม่ต้องประกอบก็ดีนะ ประกอบไปดีกว่า ก็แกะ ติดนี้ หรือว่าอลังการแน่นอน ชื่อ โหฐานมันใหญ่มากเลย ชึบ โอ้ย ดีแล้วที่เตี้ยกว่าเราชายนะเพราะว่าถ้าสูงกว่าตู้เราจะใส่ไม่ได้เราต้องเลื่อนชั้นใหม่ โอ้โอเค
โอ
เรามาฝั่งนี้ก็ได้
้ ก็คือไม่ต้องประกอบแล้วใช่ไหม
ใช่ อลังการเลย เขาค้ำขามาให้ แล้วเราเอาตัวค้ำขาออกกัน นะเห็นขา คือตัวนี้ detail แบบว่าค่ายเนี้ยทำ detail ดีอยู่แล้วนะเพราะด้วยเรื่องเกล็ดเรื่องอะไรแบบนี้ คือเขาให้เทียบ คือที่เห็นในรูปอะเขาเทียบให้ดูกันนี่ กับตัวลาฮารอสมันคือตัว monster ตัวแรกของเรื่องนี้เนี่ยเห็นไหม เทียบดูไม่แต่เห็นตอนแรกเห็นในรูปอะพี่คิดว่ามันจะใหญ่กว่านี้
อืม
แต่นี่ก็ใหญ่แล้วล่ะแต่ว่าตอนแรกก็ดูว่า ตัวเนี้ยใหญ่กว่าลาฮารอสแบบ เป็นหลายเท่าเลยอะ
อืม
นี่เห็นไหมฟาทาลิส
อืม detail ละเอียดมาก
เนี่ย ดูโอ้ยจะหนักมากเลยนะก็คือเกราะ คือหลักๆแล้วมันจะเป็นแบบว่าฟาดหาง พ่นไฟคือบินขึ้นไปพ่นไฟใน
อืม
World คือถ้าหลบไม่ได้คือตาย
อืม
จะมีท่าแบบที่แบบว่าอยู่ดีๆแรงๆขึ้นมาเลยต้องรีบวิ่งไปหลบหลังกำแพงอ่ะ
<chuckles>
นี่เห็นไหมก็ดูปี
ไหนดูปีก
กเขาก็ทำเป็นแบบว่า texture อยู่นะ แต่คือร่องลึกอะมันไม่ชัดถ้าเกิดใครอยากทำสีก็ส่งไปทำส่งให้พี่ต้าทำก็ได้
ร่องลึกคือ อ่าฮะ
พี่ต้าคาร่านะนี่คือร่องลึกคือตรงนี้เห็นไหมเห็นร่องนี้ป่ะ
อ่าฮะ
มันจะถ้าเกิดส่งไปทำอะร่องมันจะแบบเขาจะทาสีแล้วมันจะมีดำๆลงไปในร่องแล้วมันเห็นร่องชัดขึ้น
อ๋อ
นี่ ถ่ายมาดู <laughs> นี่เห็นไหมฟัน
<chuckles> อืมมีฟันด้วย
หางมันใหญ่แต่ว่าเนี่ยแต่ว่าด้วยไซส์เท่านี้อยู่แล้วนี่เอาให้ดูว่าคู่เนี่ย แต่นี่เป็นงาน soft ไง แล้วอันนี้ก็เป็นงานตัว creator ธรรมดา
อืม
จะเห็นว่าไซส์มันไอเนี้ยความจริงไอเนี้ยมังกรใหญ่มากตัวนี้เป็นมังกรเท่าตึกเลยขาคนเราอยู่แค่นี้เอง
อืม
ตัวเนี้ยคนก็อยู่แค่นี้เหมือนกันคนอยู่แค่นี้
อ๋อ
คนอยู่แค่ที่ขา ตัวนี้คนอยู่เท่าเนี้ยอยู่ใต้ท้องอ่ะ
อืม
ก็ใหญ่ไล่เลี่ยกันแต่ตัวนี้น่าจะใหญ่กว่านะเราชานใหญ่กว่า
อืม
Fatalis คือมันจะมีภาคเก่าเราได้สู้กับตัวนี้เพราะตัวเนี้ยกำลังเดินมาเพื่อจะพังเมือง
อืม
เหมือนเดินมาเพื่อจะแบบพังเมืองเรา สรุปแล้วที่มันมาพังเมืองเราอ่ะเพราะไอ้ตัวเนี้ยไล่ตัวนี้ลงมามาต่อกันที่ detail พวกเล็บ กับพื้นเห็นไหมเพราะมันก็คือจะมี detail แบบพวกเล็บที่เรา เห็นในเกมแล้วว่ามันทำตัวโมเดลนี้มาอันนี้เป็นโมเดลใหม่ที่เป็นโมเดลภาค World แล้วไงมันก็เลยจะแบบละเอียดขึ้น นี่ ชื่อ เนี่ยเห็นไหม เล็บข้างหน้าก็จะเป็นเล็บยาวๆคือตัวนี้มันเป็นแบบว่ามันเดินแบบสองขาก็ได้สี่ขาก็ได้ไงแล้วก็จะมีตัวที่เป็นสีขาวด้วยแต่สีขาวไม่มีในเกมไม่มีใน
อืม
World มีแต่เกมแบบภาคเก่าที่เล่นใน PSP อะมีแล้วนี่ก็มีแบบ damage
อ๋อ
คือมันจะไม่เท่ากันทุกอันนะมันจะเป็นแบบเห็นปะมันจะมีแหว่งแหว่ง
มีรอยแหว่ง
แล้วก็แบบไม่เท่ากันเนี่ยก็ดูเป็นธรรมชาติดีนะมันก็เป็นเหมือนกับ พวกจระเข้อะ
ใช่
เหมือนฟันจระเข้อะ สวยเลยล่ะ แต่แค่ตอนแรกนึกว่าใหญ่กว่านี้แต่ว่าก็นี่ก็ใหญ่แล้วล่ะถ้าเทียบกับอย่างเงี้ย ดูดิ
อืมใหญ่เลย
ได้งั้นเดี๋ยวเราไปคลิปต่อไปคลิปหน้าจะเป็นการ พาชม
ทั้งหมด
เหล่าแก๊ง ข้างหลังนู้นไปสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Monster Master ครับบ๊ายบาย